ท่านนะครับที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับ หนึ่งต่อแปดนะครับ
ครับผมก็สวัสดีนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับทางเพจตะกร้อไฟเตอร์ Facebook ของชิดภูพันธ์แล้วก็ช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ด้วยกันที่สนามศรีนครินทร์หกสิบสี่นะครับ มาชมตะกร้อเหลี่ยมแปรล้วนๆนะครับฝั่งที่หันหลังเป็นทางด้านของชิดบางพลีนะครับเจอกับฝั่งโน้นนะครับเจ้าสนามนะครับ ทางด้านของน้องนิกศรีนครินทร์หกสิบสี่นะครับในเหลี่ยมแปรล่างไม่กระโดดไม่กระโดดนะครับเสือแปรแปรล้วนๆนะครับเอาง่ายๆนะครับสำหรับเหลี่ยมนี้นะครับ เกมอยู่ที่สิบสองแต้มไม่มีดิวนะครับชิงรางวัลไปกับอยู่ที่ ยี่สิบ เค นะครับตอนนี้ทางด้านของน้องนิกศรีนครินทร์หกสิบสี่นี่ขึ้นนำไปค่อนข้างจะห่างนะครับ เกมแปรนี่ ก็ถือว่าสูสีนะครับทางด้านของนิกนี่เจ้าสนาม ทีมเย้านะครับถือว่าแปรได้ดีนะครับสนามแห่งนี้นะครับส่วนชิดบางพลีนะครับก็ประสบการณ์ถือว่า โชกโชนนะครับเกมแปรเนี่ยถ้ายิงได้กระโดดได้ด้วยนี่ชิดบางพลีนี่ดูดีกว่าแน่นอนนะครับ แต่ว่าเกมนี้ไม่กระโดดนะครับ ก็ ชิดบางพลีเป็นสไตล์เครื่องร้อนช้านะครับ หนึ่งต่อเก้านะครับตามหลังค่อนข้างจะห่างนะครับทางด้านของชิดบางพลี แอดมินก็มาไลฟ์สดให้ชมช้านะครับเพราะว่าสกอร์ไหลเร็วเกินไปนะครับทางด้านของนิกนี่ เสิร์ฟทางด้านชิดบางพลีนี่หลุดเยอะนะครับ ไหลรวดเดียวนะครับเก้าแต้มเลยนะครับ แต้มนะครับเก้าต่อหนึ่งนะครับเกมเสิร์ฟของนิก ไล่หน้าซ้ายนะครับทางด้านของชิดลำเลียงไปโยงหลังนะครับ นิก ลำเลียงมาลูกนี้ ไล่หน้าซ้ายนะครับชิด เริ่มจากเครื่องร้อนแล้วโอ้โหวางลูกนี้ยังทันอยู่นะครับทางด้านของน้องนิกตั้งรับเหนียวแน่นนะครับชิดบางพลีเปิดเกมบุกโอ้โหหลอกหน้าเท้านะครับจังหวะนี้เหมือนจะไปหน้าซ้ายนะครับแต่จิ้มขวาสุดหลงทางนะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ เป็นเกมเสิร์ฟของชิดบางพลีนะครับ แต่นะครับหนึ่งต่อเก้านะครับ ชิดบางพลีกระแทกไล่ขวานะครับ นิกไหลมาลูกนี้แปรไล่ขวามาเหมือนกันนะครับเอาละฮะจังหวะสองเลยลูกนี้ตะกร้อ กรรมการค้านออกนะครับ
เฮียพูดถึงเล่นน่าเกลียดนะพี่เปียกรู้ป่ะเล่นแบบนั้นมันก็ต้องมีเรื่องกันแน่แหละ
เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ ฟอร์มล่าสุดนะครับทางด้านของชิดบางพลีในเหลี่ยมแปรล้วนๆนะครับก็เตะอยู่ที่สนามเฟสเจ็ดอมตะนครแพ้ทางด้านของนาวิน เค พี พี หรือว่านาวินขุนโจรไม่ป่ามาค่อนข้างจะขาดรอยนะครับ สิบสามศูนย์ เหลี่ยมเปล่างไม่กระโดดนะครับแพ้อย่างขาดรอยเลยนะครับ ก็ถือว่ามาเคาะสนิมนะครับทางด้านของชิดบางพลีนะครับเพราะว่าเห็นจะมีโปรแกรมเตะกับทางด้านของมาตินพันเพชรนะครับหวังแก้มีมืออีกครั้งหนึ่งนะครับล่าสุดนะครับทางด้านของชิดบางพลี เตะเหลี่ยมหลังเท้าล่างกับแปรล้วนก็พ่ายให้กับมาตินพันเพชรไปออกคนละเซตนะครับ ก็ อาจจะมีไฟที่สามนะครับ มาดูว่าฟอร์มวันนี้นะครับจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับ แต่ตามหลังค่อนข้างจะเยอะนะครับ นิกศรีนครินทร์นี่ก็ นานแล้วนะครับไม่ได้เล่นมาเหลี่ยมนี้นะครับ ล่าสุดที่แอดจำได้ก็ เตะเดี่ยวกับ ทางด้านของใครเอ่ยทางด้านของหนึ่งบางชันสนามแห่งนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่า สมัยก่อนหนึ่งบางชันนี่เดินสายมานะครับกับทีมงานคุณโจรไม้ป่ามาติดสนามแห่งนี้นะครับ
เชียดก็เชียร์เจ้าก็เชียร์ผลิตเจ้ามาหลายสู้ไปไอ้สู้ไป
ก็ แพ้นะครับทางด้านของน้องนิกก็แพ้ทีมงานของคุณโจรไม้ป่าไปนะครับ มาแล้วนะครับแต้มที่สองของฝั่งชิดบางพลีนะครับ ขยับมาเป็นสองต่อเก้านะครับ สองต่อเก้านะครับชิดบางพลีได้เสิร์ฟนะครับ ไล่ซ้ายนะครับ นิกลำเลียงเข้ามา ไล่ขวาสุดนะครับโยงหลัง ชิดยังไม่หลุดนะครับตัดยอดนะครับ น้องนิกหนึ่งสองแล้วก็ วางขวาไปนะครับชิดบางพลี ยอดโอ้โหซ้ายสุดจังหวะนี้ได้แต้มนะครับ มาอีกหนึ่งแต้มเป็น สามต่อเก้านะครับ เครื่องเริ่มจะร้อนแล้วนะครับเกมเสิร์ฟนี่ ถ้าพูดถึงเกมเสิร์ฟทั้งสองคนนะครับทางด้านของนิกศรีนครินทร์จะมีเกมเสิร์ฟดุดันกว่านะครับเสิร์ฟเลียดเน็ตแล้วก็วางแม่นยำกว่านะครับส่วนทางด้านของชิดบางพลีในเกมเสิร์ฟ ก็ไป ง่ายๆนะครับอาศัยว่าวางลูกนะครับอ่าละฮะลากไปวางลูกนี้เบานะครับ ไม่ข้ามเปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ
แปรร่างกระโดดได้นะครับพอโดนเป็นแปรร่างไม่กระโดด
เก้าต่อสามนะครับ เป็นเกมเสิร์ฟของนิกศรีนครินทร์นะครับ กระแทกนี่นะฮะเกมเสิร์ฟโอ้โหนี่ฮะทัดหัวเน็ตมานะครับ รับกระชอกนะครับทางด้านของชิดบางพลี นิกศรีนครินทร์ ขยับไปเป็นสิบต่อสามนะครับ เกมเสิร์ฟจะบุกกว่านะครับ สิบสามนะครับ ไล่มาขวาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชิด วางขวานะครับนิกรับจังหวะสองมา สวนไปจังหวะเดียว นิกยังได้นะครับลูกนี้หน้าเน็ต แก่มาก่อนนะครับโอกาสของชิดบางพลีรำเลียงเข้าไป แปะซ้ายทัดหัวเน็ตลูกนี้ออกนะครับเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับ ขึ้นนำเป็นสิบเอ็ดต่อสามนะครับไม่แน่ใจนะครับว่าจะเกมสิบสองหรือสิบสามนะครับแต้มเดียวนะครับเกมสิบสามนะครับ แมตช์พอยต์ครั้งแรกของนิกนะครับ สิบเอ็ดสามมาตรงตัวนะครับให้ทางนั้นชิดเล่นบ้างนะครับ ลากไป กระแทกหลังนะครับหน้าซ้ายนิกลากมา หลังขวาโอ้โหเกมเลยได้แค่มองนะครับเป็นทางด้านของนิกศรีนครินทร์หกสิบสี่นะครับเอาชนะชิดบางพลีไปได้ด้วยสกอร์ค่อนข้างจะขาดรอยนะครับ สิบสองต่อสาม แต้มนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามไว้นะครับ Facebook ของชิดบัวบานนะครับแล้วก็เพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางในการรับชมเป็นช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์นะครับเข้าไปรับชมย้อนหลังได้นะครับเวลาแอดมินไลฟ์สดหรือว่านำคลิปไปลงให้ดูจะได้เข้ามารับชมนะครับก็ขออนุญาตนะฮะ จบการบรรยายเกมคู่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ